จังหวัดร้อยเอ็ด ยึดบุหรี่ไฟฟ้ากว่า เจ็ดร้อย ชิ้น พร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายปราบปรามอย่างเด็ดขาด วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ที่ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ตำบลในเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายกองตรี ดอกเตอร์ธนกฤษ จิตอารีรัตน์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พลตำรวจตรีภูมิวิทย์เวชกามา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด พลตรีวิชิตมการุณ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด นายแพทย์สุรเดช ชวเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด นายชนะศักดิ์ทันทิมา ศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวยึดบุหรี่ไฟฟ้ากว่า เจ็ดร้อย ชิ้น พร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ปราบปรามอย่างเด็ดขาด ตามนโยบายของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ที่ให้ปราบปรามจับกุมผู้ลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าในราชอาณาจักรและจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้สืบสวนทราบว่านายชัย นามสมมุติ มีพฤติการเป็นผู้จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า จึงได้วางแผนจับกุมและตรวจค้นบ้านพักอาศัยในพื้นที่ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด พบของกลางเป็นบุหรี่ไฟฟ้าจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ชิ้น หัวบุหรี่ไฟฟ้าจำนวน หกร้อยเอ็ด ชิ้น น้ำยาเติมบุหรี่ไฟฟ้าจำนวน ยี่สิบ ชิ้น เครื่องสูบบุหรี่ไฟฟ้าจำนวน เจ็ด ชิ้น รวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ชิ้น และทำการส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้สั่งการให้ศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด กำชับให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ตระหนักว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งผิดกฎหมาย รวมถึงมีมาตรการในการสอดส่องดูแลเด็กและเยาวชน ห้ามนำบุหรี่ไฟฟ้ามาใช้ในสถานศึกษาอย่างเด็ดขาด อีกทั้งกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็ง พร้อมทั้งเน้นย้ำให้ดำเนินคดีผู้ขายอย่างเด็ดขาด โดยให้เร่งขยายผลถึงเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อรื้อถอนขบวนการลักลอบค้าบุหรี่ไฟฟ้าให้หมดไป